สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ได้ออกมานาป้าลุงเอ้ย มาเลาะกินหมากม่วง หมากม่วงน้อยกำลังเป็นป้าลุงเอ้ย หมากส่ำโป้มือ แต่กะบ่จ่งป้าลุงเอ้ย กินอย่างเดียว มื้อนี้มากับน้องพลป้าลุงเอ้ย น้องพล โตป้าลุง ป้าลุงเพิ่นถามว่าผู้ใด เพิ่นโตผู้มากินน่ะ ป้าข้างบ้านป้าลุงเอ้ย เพิ่นมากินข้าวนำ แกงหน่อไม้ เวลากินหยังกะสิไปเอิ้นเพิ่น เวลาเพิ่นได้กินหยังเพิ่นกะเอิ้นเฮาไปกินนำป้าลุงเอ้ย หมากม่วงน้อยกำลังเป็นก็เลยออกมานาแต่ละปี โอ้ย ส่ำนี้นะเบิดแล้วเนาะ บ่จักเห็น กำลังเป็นป้าลุง พอดีกิน ลุยเฮา ต่อยลงมา กินสองคน <laughs> มาสองคนป้าลุงเอ้ย หมากม่วง ป้า ทางเทิงก็มีนะป้าลุงเอ้ย มีแต่หมากใหญ่ๆอยู่ กินกกนี่บ่อิ่ม ยังสิไปหาหมากม่วงกกอื่นอีกแล้วป้าลุงเอ้ย มาสองคนป้าลุงเอ้ย ต่อยเลย <laughs> ผู้เจ้าเขาก็อยู่เทิงเฮือน ไปยังหากินหมากม่วงวะ เฮ้ย มาต่อยสามหมากพี้ ใหญ่อีหลีหมากนะ พอดีกินซั่นนะป้าลุงเอ้ย โอ้ย ลุยเลย ยังสิไปหาเลาะหลายกกอยู่ได้เนาะ หาเบิ่งหมากม่วงคันพร้อมป้าลุงเอ้ย พอดีกินหมากม่วงกะ นี่ป้าลุง พอดีกินเลย ต่อยลงมาไปแล้ว ยินแต่เขาว่าบักกกนี่เป็นแล้ว หากกกนานในนานออกมาจักเป็นจักบ่ทันละเป็นป้าลุง ฮ้อนอยู่บ้านก็ โอ้ สิออกมานอนทางนาเลยป้าลุง สิออกมานอนอยู่นาเลย ฮ้อนอีหลีอยู่เนาะ อยู่บ้านก็บ่ได้ลงเฮ็ดวัดตอนแลง เมื่อยบ่ลง เลยมาหากินบักม่วงซะป้าลุงเอ้ย ก้อยแจ่วมาพร้อมได้ป้าลุง บ่แม่นอันนั้นซื่อๆได้ ก้อยแจ่วมาพร้อมป้าลุงเอ้ย ก้อยแจ่วมากินเลย ต่อยลงมาให้เบิด อย่าให้เหลือ เหลือบ่ดี <laughs> อยู่เทิงมันก็มีแต่มีแต่หมากใหญ่ๆ พวกหมากม่วงน้อย หาเลาะกินหมากม่วงน้อย เบิ่งเดี๋ยวน้องมอสก็สิต่อยซอยน้องพลกับป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวสิบ่อิ่ม <laughs> ต่อป้าลุงเอ้ย ผ่านมาได้ตั้งสองกก สามกก กกที่สี่ป้าลุงเอ้ย กกแรกน่ะได้ กกที่สองบ่ได้ กกที่สามก็บ่ได้ กกที่สี่ก็เริ่มเห็นหมากป้าลุงเอ้ย ม่วงคัน มาฮอดผ่านมาหลายแล้ว กกก็บ่เก็บเบิดก็เลยมาพี้ป้าลุงเอ้ย โอ้ หิวส้มเลยทางพี้นะป้าลุงเอ้ย น้องพลหิวส้มเลย ม่วงเฮาเก็บกกนั่น ลุงกกเดียวได้นี่ หาก็ได้สำนี่ปะลุงเอ้ยกกเดียว กินเฮาบ่อยู่ บ่จุ่ง แต่กกนี่ก็พอมีอยู่ปะลุงกกม่วงคันว่าสิหาบักม่วงคันนั่นแหละ คนมอดบอกว่ากกนี่หากะ มีอยู่ปะลุงเอ้ยหักมันอยู่สูง อยู่สูงก็ มีประมาณหมากสองหมากพู้นเทิงบ่ กินกินกินแกะออกมาก่อยชมเฮา โอ้กินอยู่กับตาหลดเลย <laughs> เป็นยังไงแซ่บอยู่บ่ก็แจ่วแจ่วพริกดิบเด้อปะลุงเอ้ย กินมึงอยู่เป็นยังไง ออกมากินบักม่วง แต่ก็ยังสิไปเลาะไปหาอีกปะลุงเอ้ยยังสิไปหาอีก ยังสิไปหาเบิ่งทางใดอีกปะลุงเอ้ยไปกุกกุก ปลาเป็นยังไงบักม่วงนะ ปลาแต่ปะลุงเอ้ยกำลังมีนายเนาะ บ่คมบ่ เป็นยังไง แซ่บอยู่ หยุกหัวบ่ค่อยเว้าอีกปะลุงเอ้ยน้องฝนกัน น้ำลายแตกเลยโอ้ยหมุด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  อยากกินเลยปะลุงเอ้ย มึงกินก่อนปะลุงเอ้ยบ่ได้ล้างน้ำเลยเด้อปะลุงเอ้ยนี่ แจกพริกดิบปะลุงเอ้ย ป้ากว่า คักคัก รถใหญ่ยังไม่เฉย ตัวบล็อกบล็อกหมูไปลงไงป้า
เห็นอยู่
เอาไปขายบักหมู เอาน่ะเอามากินแค่บักม่วง หัวหน้า น้องพจน์เอามากิน ป้าเอาไข่บักหมูไปลงไง ขายกินก่อนกินน้ำก่อนไปลงไงแค่น นี่ไผ่นะนี่คือจีใส่แดกกระบอกแม่นไปลงไง โดดบักหมูเลยไปลงไง เขาหลัดไปขาย หลัด ถุงเลยเขาเห็นบ่จะเข้ามาแต่ทางไหน กินหมากเดียว กินเครื่องเดียวไปลงไงแค่นซ้ำ ผลถือมีดมาพร้อมไปลงไงทั้งถือทั้งน้ำถือทั้งหยังมาเลย กินสมแซ่บๆมาบรรลุงกินนำกันเรื่องอื่นบรรลุงกินน้ำโอ้ยลอกกาบแมวเนี่ย
ลอกครับ
เอาหมากใหญ่ๆเด้อ ให้น้องฝนลอกกาบให้ป้า ออกกันท้องอีหลีปะลุงเอ้ย เผ็ดขนาด ปกติแม่นคือเมื่อก่อนไปหากิซี่ปะลุงเอ้ย แดดนั่นนี่นะ หาเบิ่งหาเลาะเบิดแถวพู้น โอ้ ขึ้นเทิงๆ ไปอีกปะลุงเอ้ย อันนี้มีแต่ปลาขี้ซี่เบิด แต่น้อยออกมาหากินหมากม่วง แซ่บปะลุงเอ้ย เดี๋ยวน้องมอสก็สิกินนำน้องฝน ก็เดี๋ยวน้องฝนจะกินเบิด เดี๋ยวสิไปเลาะกกใหม่ปะลุงเอ้ย ต่อปะลุงเอ้ย ฟ้าโตมาฮอดพี้แล้วบาดนี้ ผ่านมาได้ประมาณสามกกอีกแล้วปะลุงเอ้ย ว่าแต่ <coughs> ออกมานานี่เห็นหมากม่วง กายกกม่วงจักกกแล้ววะ ประมาณหกกกนี่แหละปะลุงเอ้ย กกที่เจ็ดบาดนี้ มากกที่เจ็ดจั่งมีหมาก มีหมากก็บ่หลาย เผ็ดแล้วตอนนี้ ยังบ่เซาเผ็ดอยู่ปะลุงเอ้ย เด้งานนะ เห็นบ่ปะลุง หมากม่วง <laughs> หมากม่วงเนาะ อย่าพูด อยากจะเอาจั่งใด มันสูง ไม้ก็บ่มี โห ตึงเท่าวะ น้องฝนนี่ โอ้ ดึกเอาเลยบ่นี่นะ ตกอยู่ ดึกเอาเลยเพิ่นว่า กินกับน้องฝน ป้าโคตรเผ็ดเลย กินสองคนจนอ่อนท้อง ดึกดึกดึกให้มันตก แล้วก็สิไปเลาะเบิ่งอยู่นาน้องมอสพร้อมปะลุงเอ้ย ว่าสิเป็นจั่งใด กินน้ำก่อน สวยเผ็ด อันนั้นสิเป็นเถียงเขาป้าปะลุงเอ้ย หม่องเฮาไปกินแกงหน่อไม้ยามนาปะลุง ทางนี้ก็สิเป็นเถียงน้องมอสบัดนี้ปะลุง ทางนั้นหม่องควาย หม่องควายอยู่นะ นาน้องมอสปะลุง ผู้ ทางผู้ก็สิเป็นนา ทางเฮือนน้องมอส เห็นแต่ห้องน้ำปะลุงเอ้ย ผู้ เห็นแต่ห้องน้ำ ตรงไฮ่ตรงนาก็ โอ้ เย็นปะลุงเอ้ย ทางผู้หม่องเฮาไปกินหมากโมกับบ่าวขวัญ แต่มานะ มาตั้งเทิงพุ้นแหละปะลุง ผู้ มาแต่ทางผู้ เทิงผู้ ขี่รถประมาณเบิดน้ำมันไปประมาณลิตรนี่แหละ ได้จักหมากเลยฮะ ยังบ่อิ่ม ยังบ่อิ่มอยู่น้องฝนว่ะ ใช่หมากใหญ่อยู่บ่ อ๋อ ปะลุง เดี๋ยวปะลุงสิว่ามันขม มันบ่ได้ขมปานใดปะลุง คันเฮาลอกกาบ คันเฮาบ่ลอกกาบก็ขมปะลุงเอ้ย เออ ส่ำกันนั่นแหละปะลุง ก็ต้องเฮากินนะ นี่ปะลุง พอดีกินเลย ก้อยแจ่วหวาน แต่อันนี้ก้อยแจ่วพริกดิบ <laughs> โคตรร้อนท้องเลย อ่ะ กิน ยังบ่อิ่มเพิ่นว่า น้องฝนบ่อิ่ม เอาอิ่มนะ เห็นว่ากะ หาก็ได้กินบักม่วง บักม่วงเขามาขาย เขามาขายในห้างในโค้งนั่นบ่แซ่บปะลุงเอ้ย เบิดแล้วบักม่วงนะ ปกติสิกกม่วงน้องมอสน่ะสิเป็นก่อนหมู่ป้าลุงเอ้ย ปีนี้ โอ้ ยังหาก็เป็นดอก เอาเลาะเบิ่งอีกก่อนป้าลุงเอ้ย เอามาให้แม่น้องมอสพร้อม เพราะว่าเพิ่นอยาก เพิ่นว่าออกไปเบิ่งหมากม่วงอยู่นาน่ะ เอามาให้กินแหน่เด้อเพิ่นว่า แต่หมากม่วงก็บ่มีป้าลุงเอ้ย สิเอาไปจั่งใด หมากม่วงก็บ่มี มีแต่หมากน้อยๆ กำลังเป็น <coughs> เป็นหวัด ป๊าดโธ่ แจ่วซะแจ่วเฮาน่ะ เกือบเบิดเลย เต็มถ้วยแล้วป้าลุงเอ้ย ก้อยเต็มถ้วย มาฮอดกินกับน้องฝนสองคนเกือบเบิด เอาให้เบิดไปเลย ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ ยำกรอบขนาดเนาะ หมากม่วงน้อย กรอบป้าลุงเอ้ย ดอกจาน โอ้ มีกกจานพร้อมบ่อยู่บ้าน อยู่นาน้องมอสกับผมป้าลุงเอ้ย ดอกสีส้ม ลงพาเบิ่งกล้วยได้ซะบ่ เดี๋ยวพ้อกันกับอยู่เถียงน้องมอสเลยป้าลุงเอ้ย เลี้ยวเบิ่งม่วงก่อนสิไปเถียงน้องมอส ไปพ้อกันอยู่เถียงน้องมอสเลยป้าลุง มาฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย บักม่วงตกลง บักม่วงกำลังเป็นอยู่นาน้องมอส อันนี้เป็นกกม่วงน้องมอสเด้อป้าลุงเอ้ย ฮอดแล้ว พุ้นนะ เด็กเฮาเลาะหาบักม่วง <laughs> ตกลงอิ่มบ่ เป็นจั่งใด ผ่านมาจักกกเลย แปดกกเลยเนาะ <laughs> แปดกกเลยป้าลุงเอ้ย เอาเบิ่งเถียง บักม่วงบ่มีซ้ำ เป็นจั่งใดบัดนี้ นอกจากบ่ได้ออกมาแต่หึงป้าลุงเอ้ย <laughs> เกือบฮอบทุ่งนาป้าลุงเอ้ย ยังเหลือกกหนึ่ง ที่เฮาไปกินแต่ละปีซ้ำนี่นะ ปลาซ้ำกับปั้นแหละแต่ละปีไปกิน ปีนี้บ่ทันได้ไปเบิ่งป้าลุงเอ้ย ห้องน้ำ มันบ่มีฝาเลย โอ้ มีไข่ป้าลุง มีไข่หน่อยหนึ่ง ไข่ไก่ ไข่ไก่ป่าของน้องมอสนั่นแหละป้าลุงเอ้ย ไข่แต่บ่มีหมา มีหมาเรียบร้อย ไก่ป่าไว้อยู่หน้าหลายโตป้าลุงเอ้ย หากพ่อน้องมอสเพิ่นก็เที่ยวออกมาหน้าอยู่ดอก โอ้ เย็นอีหลีป้าลุงอยู่นานะ เป็นจั่งใด คนบ่อยู่กันนี่แหละป้าลุงเอ้ย จักสิว่าจั่งใด เว้าบ่ได้ เว้าบ่ค่อยเป็นป้าลุง ป้าโต กกบักหุ่งเฮาป้าลุง พ่อน้องมอสเอากระสอบปิดไว้เลย ออกมามื้อนี้ยังเห็นอยู่ มื้อนี้เพิ่นเอากระสอบปิดหมากไว้ เดี๋ยวเขาเห็นเขาลักเอาป้าลุงเอ้ย น้องมอสก็สิเมือแล้วป้าลุงเอ้ย ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี